จ้า มื้อนี้ยายเย็นตะเวนดงผ่านมานะคะ เห็นควายนะคะ ควาย เห็นควายอยู่ห้าตัวกับงัวตัวหนึ่ง เพิ่นแมบขี้ตมมา โอ้ย นะคะ แม่น่ะแม่ใหญ่ ถามอันเจ้าของเพิ่นเด็กน้อย เพิ่นอยู่ ม.1 ควายเพิ่น เพิ่นเลี้ยง นั่นก็แม่กับลูก อันนี้ก็ลูกสาว อันนั้นหลาน แม่กับหลาน นี่เด้ ลูกที่สองเพิ่นก็ผู้นี้ นี่เด้ ได้ลูกออกมาแล้วเป็นหลานแล้วค่ะ ได้อยู่กับหลานนะ นี่ค่ะ แม่กับหลานนั่นเด้ ลูกสาวเพิ่นอันนี้นะ อันนั้นหมู่เพิ่นค่ะ ได้มาตั้งแต่เหิงเลยแหละค่ะ ไปออกแม่แผ่ลูกขายไปนำแน่ จ่งไว้แน่ เหลืออยู่ห้าตัว งัวตัวหนึ่งค่ะเด้นะ งัวนะ บ่มาใกล้นะคะ งัวก็มานแล้วเด้อค่ะ สิออกเดือนหน้านี่แหละ เพิ่นว่า หักจ่อย บ่ค่อยกินหญ้าว่าซั่น แล้วเพิ่นเป็นหยัง แพ้ท้องบ่หรือใด กลิ่นโคลนสาบควาย เพลงสมัยตะกี้ มันเข้ากับบรรยากาศจะได้พี่น้อง กลิ่นโคลนที่มันติดอยู่ในตัวควาย แล้วก็สาบออกจากตัวควาย ถ้าเฮาได้กินเนี่ยมันสิติดจมูก กลิ่นโคลนสาบควายมันติดผิวกายพี่มา มาอยู่กรุงเทพเมืองฟ้า ตั้ง 3 ปีกว่าก็ยังมีกลิ่น เพิ่นอยากตื่นนะคะ ตื่นพะโวพะเว ยายเย็นก็บ่กล้าไปใกล้เด้อค่ะ ซุมนุมกันนะ ตื่น ตื่นทุก มีอิหยังแปลกๆ เพิ่นสิตื่นนะคะ คนแปลกหน้าแปลกตาสิตื่นนะคะ ลูกสาวเพิ่น อันนี้ลูกของแม่อื่น แม่ขายไปแล้วเด้อ เฮ็ดกันเลย นี่แหละค่ะ ควายค่ะ ควาย เจ้าของเพิ่นก็แพง ก็ฮักแพงค่ะ ความฮักบ่จำกัดเชื้อชั้นวรรณะ ความฮักให้เท่าใดก็ให้บ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย มีควายก็ฮักควาย มีหมาก็ฮักหมา มีแมวก็ฮักแมว มีนกก็ฮักนก มีลูกก็ฮักลูก มีหมู่ก็ฮักหมู่ ฮักให้มันหลายๆ ค่ะ ความฮักนี่แหละค่ะ สินำพาเฮาให้อยู่รอด ฮักให้ไปบ่มีเบิดนะ มีแต่ได้คืนมา ยายเย็นก็จะขอให้ทุกคนฮักกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ว่าทุกคนก็ฮักกันนะคะ ค่ะ ก็ได้เห็นควายนะคะ มื้อนี้ยายเย็นก็ถ่ายควายให้เห็นค่ะ พี่น้อง ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ควายเกือกขี้ตม <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ